คุรุสภาเปิดรับสมัครการเข้ารับการทดสอบ และประเมินสมรรถนะทางวิชาชีพครู ด้านความรู้และประสบการณ์วิชาชีพ ตามมาตรฐานวิชาชีพครู รายวิชาครู ครั้งที่ สอง ระบบอิเล็กทรอนิกส์ ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา ศูนย์แปดจุดสามศูนย์ น.เป็นต้นไป แบบทดสอบทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ สิ้นสุดการรับสมัครวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สามารถตรวจสอบสิทธิ และยื่นคำร้องขอมีสิทธิ ระหว่างวันที่ ห้า ถึง สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
มูลนิธิศูนย์สารสนเทศเครือข่ายไทย ที เอช เอ็น เอ ไอ ซี Foundation ร่วมกับภาคีเครือข่าย ขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมการใช้โดเมน .ac.th และ .ศึกษา .ไทย สำหรับสร้างเว็บไซต์และอีเมล ภายใต้ชื่อโครงการเว็บศึกษา ไทย โดยจัดหาทุนสนับสนุนค่าใช้จ่ายเริ่มต้นในการสร้างเว็บไซต์ และใช้งานอีเมลสารบรรณให้แก่โรงเรียนที่อาจขาดแคลนงบประมาณหรือขาดบุคลากร มุ่งเป้าหมายสนับสนุนโรงเรียนขาดแคลนให้ได้ถึง หนึ่งพัน โรงเรียนภายใน สอง ปี โดยได้เริ่มโครงการเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และดำเนินโครงการต่อเนื่องในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด